สวัสดีค่ะทุกท่านก็คือตอนนี้ดิฉันกำลังจะนอนหลับใช่ไหมแล้วก็คือมีการบทสนทนาขึ้นมาหนึ่งบทสนทนา ซึ่งราตินน่ะก็บอกมาตลอดทั้งวันเลยว่าแชมพูกับครีมนวดฉันหายแชมพูกับครีมนวดนี่แบบเออมันก็หายไปมันก็อาจจะหายเฉยๆก็ได้มั้งสรุปดิฉันแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็สำลีหายจ้าทุกคนสำลีก็คือหายไปเลย เสร็จปุ๊บพี่คันนิ้งก็คือเดินเข้ามาในห้องตุ๊บ พี่ไม่รู้เลยว่าพี่จะล้างหน้ายังไงเพราะว่าสำลีพี่ก็หายแบบฮ่าพี่หนูสำลีก็หายสักพักหันไปถามไปนะปริมาอะไรหายบ้างปริมาบอกว่าสำลีฉันก็หายสรุปก็คือตอนเนี้ยพ่อตะควานพี่ไทยก็คือครีมนวดหายจ้ะก็คือพวกฉันอะของหายทั้งห้องหาไม่เจอเพราะฉะนั้นใครเอาไปอะเอามาคืนด้วยนะคะ
เอามาคืนด้วยคุณพี่มันต้องใช้ของมันต้องใช้มัน
พวกหนูไม่รู้จะเช็ดคือทุกวันนี้เช็ดทิชชู่เช็ดหน้าบอกเลยจริงๆปกติใช้สำลีอะ
จะร้องไห้แล้วค่ะ
แล้วไม่ได้ออกไปไหน
ยาสระผม
จริง มันยังไม่หมดเลยค่ะ
ผสมน้ำใช้เลย
จริง คือมันหายไป
โอ๊ย
รีมูเวอร์ด้วยสำลีด้วย
ฉันก็มีไม่ล่ะฉันจะไปขโมยทำไม
แต่มันหายไปแบบหายทั้งห้อง
เธอลืม
ไม่ลืม แก ฉันจะไปลืมครีมนวดกับแชมพูไว้ที่ไหนปีโป้จะไปลืม cleansing ไว้ที่ไหนปีโป้คงเอา cleansing ออกไปแบบล้างหน้าข้างนอกมั้ง
กรุงเทพไง
สำลีก็อยู่ที่เดิม
ไม่แกฉันไม่พกขวดใหญ่ขนาดไปมันใหญ่แบบ จะเป็นลิตรแล้วแม่
ฉันว่า
จะฟ้องเจน้องเจหลุดคำหยาบในไลฟ์ที่แล้วครับผมใครคนไหน ไม่ให้ตาจริง
ไอ้โป้ก็หลุด
ไม่มี
เต็มเต็มเลย
มันเป็นภาษาพ่อขุนรามเจ้ แก้ตัวมาอยู่นี้ ไม่ คือแบบว่าเราอะ เราเคยดูหนังเคยมาก่อนปะ ที่แบบ
ฉันเอาคำเดียวกับแกอะกินแล้วนะ
ไม่แกไม่ใช่คำเดียวกับฉัน แกเป็นคำที่ร้ายแรงกว่าฉัน
ไม่คำเดียวกัน
ไม่ใช่อะค่ะ
แต่ฉันยอมรับฉันหลุดสองครั้ง
ฉันหลุดแค่คำเดียว แต่ไม่แต่ฉันไม่ได้หลุดแค่จะพูดว่าพ่อขุนรามคำแหง ฉันแค่ย้อนยุค
ฉันก็คำเดียวกับแกอะ
ฉันย้อนยุคแกไม่ได้ย้อนยุค
ฉันก็ย้อน
ฉันไม่ได้ย้อน
ย้อน
ไม่ได้ย้อนหนูไม่ได้ย้อน อ้าว ฉันปวดหัว เอาเป็นว่าพวกเธอหลุดพูดคำหยาบ
ไม่หลุด พ่อขุนราม
เธอ อ่ะไม่หลุดก็ได้แต่เธอจง
พี่เสียงอะไร โบเนี่ยฉันอยู่กับเธอแล้วฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้ววันนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย ไม่ได้ยิน เธอได้ยินคนเดียวฉันไม่ได้ยิน ว้ายมีคนทักด้วยมีคน
พี่คะแถวนี้มี ATM ที่ไหนไหมคะ แล้วเขาก็ถามว่า ก็จริงๆมันก็มีนะ แต่ก็ต้องเดินหาแถวๆนี้แหละ แต่ก็หาเจอเอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วแกรู้ไหมเจ๊ก็ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเว้ย เจ๊ก็เดินมา พี่คะ แถวนี้มี ATM บ้างไหมคะ ลูกก็ตอบว่า เดินลงไปเลี้ยวซ้ายเลยจ้ะ ถึงเลย คือแบบ อยากเล่นกีตาร์ให้แม่ฟัง ก็เล่นไปตอนตี 3กลับมา ตี 4เหมือนเฮ้ยหรือว่าเอ้ยแต่ฉันล้อเลียนเจ้าที่ไม่ได้อะคือต้องอยู่บ้านกับเขาตลอดเวลาแต่ก็คือไม่เป็นไรเจ้าที่ฉันใจดี ฉันรู้ ก็อาจจะแบบอยากหยิบกีตาร์ฉันขึ้นมาแบบควงเล่นเนี่ยแอบเป็นชาวล็อกไงเห็นฉันเล่น แต่เขาดูโกรธมากเลยอะแกเขาแบบ มึงจะเงียบเรียก อุ้ย หลุดแล้ว แกหลุดแล้ว ไม่ได้
เองจะเงียบไม่เงียบ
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 มันเป็นภาษาพ่อขุนรามคำแหงไง เพราะว่าเขาอยู่เป็นเจ้าที่มานานแกเคยเห็นหนังไทยไหม ที่เขาชอบใส่ชุดไทยแล้วเขาก็จะพูดแบบนี้
เองเว้ย เองจะเงียบไม่เงียบ
ไม่หนังไทยคนละเรื่องเปล่า คนละเรื่อง
อย่าดีกว่าอยู่แท้
โอ๊ย
Energy เลยเยอะขนาดนี้ เพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ
เธอ ไม่รู้จักจริงๆเด้
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก
Girl Generation
อะไรอ่ะ
G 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 baby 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 ก็น่ารักกันเนาะ Oh my god
เพลง
Oh my god ป้าป้าเขายังรู้จักเลย
ป้าป้ายังรู้จักเลย
แก
หนูขอโทษหนูไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เพลงชื่อเพลงแบบจีจี้อะไรอย่างงี้ป่ะพี่
รู้จัก Girl Generation ไหม
ไม่เกิดมาก็แบล็คพิงแล้วปะ
Blackpink
In your area ไม่มีคนบอกเก่ามาก
11 ปีที่แล้ว
ๆ
11 ปีที่แล้ว
อุ้ยหนูยัง3 ขวบอยู่เลย
11 ปีที่แล้วยัง3 ขวบอยู่เลยพี่อายุเท่าไหร่ปี
Difficult. Very difficult. Your cunning, yes, and a nice thirst to prove yourself. It's all here in your head. Better be Slytherin!
You should see me in the crowd. And when there's nothing to tell. Watch me make 'em bow. One by one by one.